สวัสดีจ้า มาพบกับแตนกรรณิกา Channel เนาะจ้ะมื้อนี้เฮาจะมาต้มยำไก่เนาะจ้ะ อันนี้ก็เครื่องต้มยำเนาะ ข่าตะไคร้ใบบักกูด บักนาวแล้วก็มะเขือเทศ ขามเปียก แล้วก็ผักชีฝรั่งไว้โรยเนาะจ้ะ เดี๋ยวพริกนี้เฮาจะเอาไป ตำพอหยาบๆเนาะจ้ะบ่ต้องเอาละเอียดเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้า น้ำกระเดือดแล้วเอาไก่ลงไปเลยจ้ะ มื้อนี้ใส่น่องไก่เนาะ เดี๋ยวเราต้มไก่สักพักหนึ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราจั่งสิเอาไอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเนาะ ตักฟองออกนะจ้ะ ใส่มะขามเปียกลงไปเลยจ้ะ ขามเปียกแล้วก็ พริก ข่า ใบมะกรูดจ้ะ ตะไคร้ เขือเทศ เราสิต้มไปสักพักหนึ่งจ้ะให้ไก่มันสุกดีเนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงเลยจ้ะ อันนี้ใส่ผงชูรสเนาะ ไก่สุกแล้วเดี๋ยวเราปรุง ปิดแก๊สได้เลยจ้ะ ใส่ผักชีฝรั่ง นี่จ้าต้มยำน่องไก่เฮาเสร็จแล้วจ้า ซดน้ำร้อนๆเนาะโอ้ยแซ่บเด้อจ้ะ นี่จ้า จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่แตนจะนำเสนอใน คลิปต่อไปเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า